ไหนเป็นมึงเข้ายังนี่เว้ยมันคือ Grow of Dinosaur เว้ยคือเราจะเป็นไดโนเสาร์เฮ้ยมีนะนะนะดูนี่นะนะกระโดดได้ด้วยเป็นไงเนี่ยฮะฮะมีเห็ดด้วยนี่กูมีเห็ดด้วยนะ โอ้เห็ดกระโดดสูงน่าเป็นไง น่าเล่นดิน่าเล่นดิ น่าเล่นดิไหนมึงแต่งตัวเป็นฤาษีอ่ะไอโคบุตร เป็นมึงลงมาดิเพื่อน มาเล่นยังไงวะอ๋อมีปุ่มบายอ๋อนี่มี shop ด้วยเนี่ย <coughs> เราต้องเริ่มจาก ปลูกตัวละ10 บาทก่อนเลย ไว้ปลูกเลี้ยงดินี่เอาวางแล้วอ๋อนี่ไงมันปลูกไดโนเสาร์อย่างงี้นี่เอง มันปลูกอย่างเงี้ยแหละเนี่ย เฮ้ยตัวเร็วตัวเร็วตัวเร็ว มันเดินได้ไหมเนี่ยหรือว่ายังไง ฮะ มันน่า Grow a Garden เหรอ ไม่ใช่มึงคิดเอง
เฮ้ยตัวเร็วตัวเร็ว เฮ้ยตัวเร็วมากตัวเร็วมาก
<laughs> ไม่มีคนมาขายเนื้อส่งเนื้อซีเว้ย50 บาทอุ้ยสนุกอะอะไรเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยมีตัวใหญ่ขึ้นมีตัวใหญ่ขึ้น นี่มาแล้วก็มาแล้ว นี่ตัวเร็วตัวเร็วตัวเร็วจากก้อนอะจากแบบก้อนสี่เหลี่ยมอะเฮ้ย <coughs> อะไรเนี่ยมันให้กูทำอะไรเนี่ยปลูกไดโนเสาร์อะ มันเขียนว่า dinosaur go offline คือถ้าแบบว่าเราแบบว่าไม่อยู่มันโตให้นะเว้ยเปรม
ใช่วะ
เออน่าสนใจอะ <laughs> เกมแม่งเดือดจัดมาต่อไปมานี้ละ
เกมโคตรเดือดอะ
ไปเนี่ยซื้อโอ้โหซื้อนี่เลยตัว10 บาทมาเลยเนี่ยตัว50ตัวหนึ่งโอ้โหพอเลยเฮ้ยเรามีอ๋อเรามีบ่อน้ำเป็นแปลงของตัวเองด้วยเว้ย แสดงว่ามันต้องมีเป็นสัตว์น้ำ ไม่รู้อะน่าจะเป็นไอ้นี่นะ แหวนป่ามานนะ เฮ้ยมันมี index ด้วยว่าเรามีกี่ตัวแล้วว่าเรามีตัวอะไรบ้าง
มีนกพิราบ
นี่ก็พวกตัวแล้วก็พวกตัวแล้วโอ้ อะไรตัว ขายเฮ้ยมันมีคนเดินมาหากูด้วย โตนานด้วยเชดโด นี้ซื้ออย่างนี้ซื้อตัวเล็กรอเลย โอ้ยไอ้ตัวเล็กของเขา โตเต็มไว้มาละเฮ้ยมันวิ่งมัวซอมันวิ่งด้วย ร้อยปุ๊บเก็บเลยมัวซอนี่อ๋อคือถ้าเรากดวางปั๊บมันก็จะล้มคืออะไรเพื่ออะไรรอยนี่โตแบบ
หรือไข่ต้องเทในน้ำมานี่
ใช่เหรอ นี่ขอดูนู้นก่อนมันจะมีมัน ฝั่งนี้มันมีวงล้อด้วยเปม มึงมาดูดิ กูไม่รู้เนี่ยว่าชื่อมิสคุณ Mystery One อ่ะกับ Mystery Two เนี่ย น่ะ อ๋อจ่ายเป็นเพชรอ๋อไม่มีไง ไม่มีไงประเด็นอะ เบมแต่ถ้าแบบไอ้นี่นะเว้ยถึง250แล้วเขาจะแจกเงินนะอ้าวกูได้แล้วนี่หว่าอ้าว เนี่ยเบมลองมาเหยียบตรงนี้เลยได้เงินฟรีเนี่ยตรงกลาง map อ่ะมันจะได้2,500เฮ้ย2,000เฉยๆซื้อโมซอ8ตัวเลย นี่ก็มีแล้วเหยียบไอ้ตรงกลางกูมีเงินซื้อแล้วเว้ยน้อง เนี่ย เนี่ยวางโมวางใช่ใช่ไอ้ที่มันเขียนว่า2,000อ่ะนะจึ๊บ ทำไมมาดูนั่นน่ะ Grow a Garden อยู่ ไม่จริง Grow a Garden คือเกมดีสุดเว้ย เฮ้ยเปรมกูได้ตัวดำ
เฮ้ย
เฮ้ย มูซาซอ
ไกนี่เหรอ
ดำ
DDeedShop ร้านขายสัตว์เลี้ยงและของในแมป Grow A Garden มีทั้งสัตว์เลี้ยงให้เลือกซื้อและผลไม้ในราคาสุดถูกมากๆ และยังมีบริการ gift game pass นะครับ ที่เร็วไวทันใจวัยรุ่นแน่นอนฮะ ยังไม่หมดฮะ ร้านเรายังรับเติม Robux แท้นะครับ เติมไวปลอดภัย 100%เข้าลิงก์ใต้คลิปเลย
อุ้ยได้ดำอีกตัวไอ้ขาวเนี่ยเขียวนี่ว่ะเรียบร้อยอย่างงี้โอ้ยไอ้ตัวนี้ของเขา
จะร้องเพลงนี้
โอ้ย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 ไอ้ตัวนี้ของเขาได้ละเราได้ละเดี๋ยวฝั่งนู้นไม่มีเนซี่อ่ะแต่ไม่ยอมหรอกรอเลยเดี๋ยวแม่งเจอกู2,800ซื้ออะไรไม่ได้โอ้ต้องรอร้าน restock อ่ะ restock แต่ไม่เป็นไรผมซื้อไข่เนี่ยซื้อไม่ได้เงินไม่พอ เอางั้นต้องซื้ออะไรไปสแปมหาเงินเล่นก่อนนี่วางได้แล้ววางได้แล้ว ไม่เกมมัน delay หรือยังไงทำไมวางซ้อนกันไม่ได้เนี่ยเกมมัน delay หรอเฮ้ยเขาบอกว่าได้ rare ไดโนเสาร์อะไรวะ เฮ้ยโอ้โหได้ rare มา2ตัวโอ้ยไอตัวเล็กของเขา
ร้องเพลงนี้
นี่ต่อเต็มไว้ ได้ rare มา2ตัวเพื่อนนี่ก็ sell ดิครับมันหาเอ้ยตัวอะไรเนี่ยอันนี้บ้านฝั่งไหนเนี่ยเฮ้ยอ๋อกูเจอแล้ว
เอ้ยทำไมบ้านฝั่งซ้ายมันมีอิลูมินัสเล็กด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิอันคืออะไรวะอ๋อไอตัวไอ้นั่นสีไอตัวสีขาวๆนั่นปะนี่กูมีไข่ฟอง3,000ด้วยเดี๋ยวว่าดูโอ้โหเฮ้ยมันอะไรนะมันอะไรวะน่ะมันกระปะแล้วนะมันคืออะไรอ่ะกระปะเหรอมันเก็บได้ไหมในกระปะหรือว่า37 Robux เนี่ย <laughs> เรา200 Robux เลยวะเฮ้ยมันมีเทรนเนอร์ด้วยนะคือเราสามารถเอามันไปฝึกได้หรอปะ อ๋อไม่ใช่มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรมันคืออานเหรอมันคืออะไรเทรนเนอร์นี่คืออะไรคือแบบเราสามารถอ๋อขี่มันได้ อันนี้ลงน้ำไม่ได้นะเอ้ยอะไรเอ้ยในอะไรเนี่ยในฟาร์มก็มีไข่มุกเหรอมันคืออะไรเนี่ย มันเก็บได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วยเก็บได้แล้วเปล่งแสงเพื่อ เกมมันก็มีแค่นั้น เราไปหาเกมอื่นดีกว่าวะ ตาย